มะม่วงผลเล็กๆมีสีดำแล้วเน่าเกิดจากสาเหตุอะไรวันนี้ผมจะมาแชร์ให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองจะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของผลมะม่วงที่เป็นผลเล็กๆนะครับแล้วเน่าพอดีผมได้รับคำถามจากพี่ท่านหนึ่งนะครับยก เคสของพี่เขาเป็นกรณีศึกษานะครับเพื่อที่จะได้เข้าใจถึงเรื่องของผลมะม่วงที่มันเป็นผลเล็กๆพอเรายังไม่ทันจะมาห่อนะครับมันก็เกิดอาการที่เรียกว่าเน่านะครับแล้วก็ มียางออกที่บริเวณผลและมันก็ร่วงหล่นลงมาที่โคนต้นนะครับตรงนี้เองที่ผมได้รับรูปจากของพี่เขาเนี่ยก็คือมะม่วงเนี่ย เป็นแอนแทรคโนสนะครับตั้งแต่ผลเล็กๆนะครับแล้วพอมันกินไปที่ผิวเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้ผลมะม่วงเนี่ยมันเกิดอาการเน่าและมันก็หลุดจากขั้วลงมานะครับทำให้ เขาเรียกว่า เราไม่ได้รับประทานผลมะม่วงนะครับ โรคอันนี้เองนะครับก็เกิดได้กับ มะม่วงของเราที่เวลามันติดผลอ่อนๆนะครับหรือไปถึงผลที่ตอนเราเก็บผลผลิตไปแล้วนะครับถ้าเกิดใครเคยเห็นที่ผมลงตอนมะม่วงผลแก่ ก็จะเจอว่าบางครั้งก็เจอในกรณีที่ว่ามะม่วงผลแก่แล้วเกิดแอนแทรคโนสก็คือผิวสีดำๆนะครับแล้วข้างในเนี่ยก็เริ่มเน่าแต่ของพี่ท่านนี้เจอตั้งแต่ผลที่กำลังห่อนะครับเป็นผลรุ่นๆกำลังห่อ แล้วมันเกิดอาการที่เรียกว่าเป็นผิวสีดำเน่าและมียางไหลนะครับก็คือเคสเดียวกันก็คือเป็นโรคแอนแทรคโนสคราวนี้เราจะมาดูแลและรักษา ป้องกันดีกว่านะครับดูแลและป้องกันไม่ให้มะม่วงของเราเนี่ย เกิดเป็นแอนแทรคโนสที่มีอาการคล้ายของพี่ท่านนี้นะครับทำยังไงก็คือหนึ่ง เมื่อเราเห็นมะม่วงของเราเนี่ย เริ่มติดผลที่มีขนาดใหญ่กว่านิ้วโป้งขึ้นไปนะครับ ให้เราทำการ พ่นป้องกัน ผลมะม่วงของเรานะครับโดยแบบไม่ใช้สาร หรือใช้สารนะครับผมจะแยกกันแบบใครที่แบบว่ามีต้นไม่เยอะและไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับสารนะครับอยากจะใช้ที่มันมาจากธรรมชาติหรืออะไรแบบที่สามารถเอามาป้องกันได้ก็คือหนึ่งใช้เป็นพวกน้ำส้มควันไม้ก็ได้นะครับส่วนที่ใช้สารที่เรียกว่า ป้องกันโดยที่อยู่ในกลุ่มของการทำเกษตรอินทรีย์ได้ก็จะเป็นสาร copper นะครับคือสารทองแดงที่เป็นสีฟ้าๆนะครับตัวนั้นเองก็สามารถที่จะเอามาพ่นป้องกันได้แต่ถ้าเกิดเอาให้ อยู่ได้เขาเรียกว่ารักษาผลมะม่วงของเราเนี่ยไม่ให้เกิดทั้งกรณีที่เรียกว่าเราห่อผลไปแล้วแล้วเกิดความชื้นสะสมในถุงเนี่ย มันจะไม่เกิดเนี่ยคล้ายๆฝรั่ง ก็คือสารแมนโคเซปนะครับสารแมนโคเซปมีทั้งสีเขียวนะครับที่ใครเคยเจอ เขาฉีดต้นพวกผักชีมานะครับต้นหอมมาเวลาเราลูดแล้วมันจะมีสีเขียวติดแบบนั้นที่เรียกว่าสารแมนโคเซปสีเขียวนะครับแล้วก็มีสารแมนโคเซปที่เป็นสีไข่นะครับตัวนี้เองก็จะมีแยกอยู่เป็นสองสีที่สวนเนี่ยใช้ทั้งสองสีเลยก็อยู่ที่ว่าผมไปเจอโปรโมชั่นช่วงไหนเช่นผมไปร้านเกษตรแล้วเขามาจัดบูธอยู่เราไปเจอสีเขียวนะครับเขาจัดราคาอยู่แล้วก็เอาสีเขียวมาเพราะเราซื้อมาได้ราคาถูก ไปช่วงไหนแล้วเราไปเจอที่เขาจัดบูธเขาเอาอ่าเป็นแบบสีไข่มาขายแล้วราคาถูกเราก็ซื้อมาหรือใครที่เจอในเว็บแล้วราคาถูกก็สามารถที่จะซื้อเอามาพ่นป้องกันได้นะครับโดยเราจะพ่นป้องกัน ช่วงผลมะม่วงหลังจากติดเกสรไปแล้วก็ได้นะครับก็คือ ผล โตขนาดลูกแก้วก็ได้นะครับหรือจะรอให้มันใหญ่ประมาณขนาดนิ้วโป้งก็ได้เราสามารถพ่นป้องกันไม่ให้เกิดแอนแทรคโนสกับผลมะม่วงเราได้เลยแค่นี้เองจะสามารถป้องกันไม่ให้เกิดแอนแทรคโนสหรือที่เป็นราสีดำๆเนี่ยขึ้นที่บริเวณผิวผลมะม่วงเราได้นะครับแล้วก็ในการที่เราแบกถังมาหนึ่งครั้งแล้วเรามาฉีดพ่นสาร แมนโคเซปเรายังสามารถใส่แคลเซียมโบรอนที่เป็นธาตุรองธาตุเสริมเนี่ยมาในถังเดียวกันนะครับก็คือเมื่อเราเอามาฉีดแล้วเนี่ยก็จะทำให้ผลมะม่วงของเราเนี่ยขั้วเหนียว ผลไม่ร่วงนะครับแล้วก็ลดการแตกที่แบบเขาเรียกว่าระเบิดเป็นแนวยาวของผลเนี่ย กรณีที่ว่ามันขาดแคลเซียมในช่วงที่มันขึ้นสู่วัยรุ่นได้ ก็คล้ายๆ ขนาดผลมะม่วงที่พี่ท่านนี้ส่งมาก็จะสามารถป้องกันได้เหมือนกันนะครับก็จะทำให้เราฉีดพ่นไปในหนึ่งครั้งเนี่ยเราสามารถป้องกันได้ทั้งโรครานะครับป้องกันได้ทั้ง การขาดแคลเซียมแล้วก็ทำให้ขั้วเหนียวผลดกไปด้วยในครั้งเดียวก็ลองทำตามวิธีที่ผมบอกนะครับว่าอันนี้เองของผมมีทั้งประสบการณ์ที่เจอกับพี่สมาชิกท่านนี้ที่ส่งมาทั้งตัวของผมเองก็เจอผมก็จะใช้แนวทางการรักษาหรือป้องกันประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกด subscribe ครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ